สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวรูบิกกันนะคะ นี่เลยสามอันนี้ อันนี้เป็น
นะคะก็มี
Cube Magic Square นะคะ อันนี้อันแรก อ่า ต่อไปนะคะเป็น เอ็ม เอส เอ สาม นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรอะแต่มันเป็น Magic Speed Cube นะคะ ก็น่าจะที่เขาใช้แข่งกัน แล้วก็อันนี้เป็นที่หนูซื้อมาแล้วนั่นแหละ ซื้อมาพร้อมกันนั่นแหละ แต่ว่าหนูแกะไปก่อนนะคะ นี่ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาแบบลองเขาเรียกว่ารีวิวให้ดูบิดให้ดูนะคะ ว่าความรู้สึกอะมันเป็นยังไง แล้วก็จะเรียงอันดับให้ดูนะคะ เอาอันไหนดี เอานี้ก่อนก็แล้วกัน อันนี้นะคะ เขามีวิธีบอกด้วย สำหรับคนที่เล่นไม่เป็น อ๋อ โอ้ บิดก็ติดขัดนิดนึง แค่นิดเดียวเลยนะคะ แต่อันเนี้ยมันเป็นจะเป็น เอ่อ ปกติอะ คือขอบอะมันจะเป็นสีดำกับพาสเทลใช่ไหมคะ แต่เนี้ยมันเป็นสีขาวเป็นกรอบ แล้วก็ข้างในเป็นสี อ่า นะคะ ความรู้สึกก็ ก็เล่นได้ตามปกตินะคะ แต่ใครบิดอะไรประมาณนี้ต้องระวังหน่อย แต่ว่าสำหรับคนที่เล่นนานแล้วเนี่ย หรือว่าเล่นจนแบบเขาเรียกว่าชินแล้วก็อาจจะบิดได้ดีนะคะ ก็แบบความรู้สึกก็ลื่นๆนะคะ ลื่นๆ ติดๆหน่อยๆนะดูอะไรเนี่ย
ก็มานะคะ
อ๋อ นี่เป็นวิธีเล่นสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าเล่นยังไง เออ ต่อมาอะไรอะ เอ็ม เอส เอ เอ็ม เอส เอ สาม นะคะ เนี่ยเนี่ยอ๋อด้านนี้ อันนี้มีแถมมาหนึ่งอันนะคะ นี่ เป็นรูบิกจิ๋วนะคะ นี่ ไม่เท่ากำปั้นนะ เล็กกว่ากำปั้นนะคะ แต่อันเนี้ยเท่ากำปั้น อ่า อุ้ย อ๋อ นี่เขามีฐานมาให้ด้วย เพิ่งรู้ อุ้ย นี่นะคะฐาน นี่ตั้งแบบนี้ได้ อ่า ต่อไป อ้าว อันนี้เอาออกยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะคะ อุ้ย อันนี้เป็นรูบิกจิ๋ว โห บิดค่อนข้างจะยากนะนี่ โห อ่า เรามาบิดความรู้สึกอันนี้กันดีกว่า นี่ก็คู่มือเหมือนเดิมนะคะนี่ เป็นของภาษาอังกฤษเนาะ จะมีคู่มือให้ด้วย เอ สำหรับคนที่มือใหม่นะคะ เล่นไม่เป็นอะไรประมาณนี้ เขามีฐานให้นะคะ แล้วก็นี่ตัวรูบิก อันนี้ข้างในเนี่ยจะเป็นสีดำ แล้วก็ข้างนอกกรอบอาจจะเป็นสีนะคะ อ่านี่ วู้ speed จริง speed แบบโอ้โห คือความรู้สึกนะ มันลื่นไหล ไม่ได้เหมือนอันนี้นะคะ อันนี้มันจะรู้สึกแบบฝืดๆ เนี่ยนะคะ ก็จะติดติด แต่เนี้ยมันเล็กไป ก็ไม่หลายคนก็คงไม่ถนัดอะค่ะ นี่ อันนี้ก็ ลื่นดีนะคะ แบบ แทบจะลื่น แบบลื่นมากอะนะคะ อืมอืมอืม นะคะ อ่ะ ก็อันต่อไปนะคะ อันนี้ไม่ต้องแกะให้เสียเวลา นะคะ อันนี้คือปนมาแล้ว อุ๊ย แต่อันนี้ไม่ได้ อันนี้จะบิดให้ดูนะคะ นี่ อู้ แต่อันเนี้ยคือลื่นมากนะคะ คืออันเนี้ยแกะออกมาได้ นะคะ แล้วก็แบบติดเข้าไปใหม่ได้ คือดีเลย นะคะ เนี่ยไวมาก นี่ขนาดยังไม่ได้ใส่น้ำยานะ เพราะหนูไม่มีน้ำยาเลย เนี่ยไวมาก เชื่อได้เลยนะคะ ต้องอันนี้คือต้องเชื่อ เพราะว่า มันแบบมันไวมากเนี่ย เห็นป่ะ แบบถ้าเกิดว่ามันหลุดออกมา เราก็ใส่เข้าไปใหม่ได้ ค่อยๆใส่ ค่อยๆใส่ ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามา เรียงอันดับกันดีกว่า อุ๊ยตกใจ เดี๋ยวเรามาเรียงอันดับเลยดีกว่านะคะ อ่ะ อันเนี้ย เป็นรูบิกที่ไวที่สุดขอตั้งชื่อแบบนี้นะ อันเนี้ยขอเป็นอันดับหนึ่ง เพราะว่าสีแบบดีมาก ต่อเข้าไปใหม่ได้ แล้วก็แบบ ที่สำคัญนะมันลื่นมากใช่ไหมคะเนี่ย ต่อไปอันไหนดี อันนี้ดีกว่า เป็น เอ่อ Magic Speed Cube อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าตัวสีเนี่ยก็ดีเลย แล้วก็ เขาเรียกว่าลื่นๆ เอ่อ ไม่ได้เท่ากับอันนี้นะคะ แต่ว่า เอ่อ ใกล้เคียงอ่ะ อืม เอาประมาณนี้ดีกว่า ต่อไปนะคะ อันนี้ อันนี้เป็นลำดับสาม เพราะว่ามันควรทำให้ลื่นๆ ลื่นกว่านี้ อันนี้เป็นลำดับสาม ส่วนอันเนี้ย มันแถมมากับอันนี้นะคะ ก็เลยให้อันดับสอง นะคะ ก็ สำหรับวันนี้นะคะนี่ เราก็ต้องขอลาไปพร้อมกับรูบิกอันนี้นะคะ อย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะคะวันนี้นะคะ
ก็สำหรับเพื่อน
เราต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ